สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาในชุดที่ค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยสักนิดนึงดูจะเซ็กซี่หน่อยๆนะฮะเพราะว่าวันนี้แซนจะมารีวิวครีมอาบน้ำที่สามารถตีฟองได้แบบนี้นี่เองครับ จริงๆแล้วนะครับสมัยนี้เวลาใครไปเที่ยวตามโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาก็นิยมที่จะตีฟองแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันสวยๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดจะลงทุนซื้อ bath bomb ที่แบบว่ามีฟองเนี่ยมันก็จะราคาค่อนข้างที่จะสูงแต่สำหรับแซนแล้วเนี่ยพอดีที่คอนโดเนี่ยมีอ่างน้ำก็เลยค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับการตีฟองเนี่ยแซนก็เลยที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้บ่อยๆก็คือราคาไม่แรงมากนั่นเองส่วนจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนั้นนะครับไปชมกันเลยครับ ผลิตภัณฑ์แรกนะครับที่จะมารีวิวราคาเบามากนะครับ60 บาทเนี่ยได้ตั้ง1ลิตรนะฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ามันอยู่ในร้าน Watsons นั่นเองก็คือครีมอาบน้ำของ Watsons นั่นเองที่ทำมาเป็นขวดใหญ่ๆนะครับบรรจุ1ลิตรอย่างที่แนบภาพไว้เลยผลิตภัณฑ์นี้นะครับสามารถให้ฟองได้ในปริมาณที่เยอะพอสมควรแต่ว่าผิวของเราเนี่ยก็จะแห้งนะครับตามราคาของผลิตภัณฑ์นั่นเองถ้าเกิดใครที่อยากใช้ตัวนี้แล้วไม่อยากผิวแห้งเนี่ยก็ต้อง add พวก baby oil เข้าไปนะครับมันจะได้ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งตึงหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี้นั่นเองครับคุณภาพของฟองของเจ้าตัว Watsons นะครับก็ไม่ได้อยู่นานกว่ายี่ห้ออื่นนะครับก็มีฟองให้เราพอถ่ายรูปสวยสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวนะครับแล้วก็อยากถ่ายรูปสวยๆโดยที่ไม่อยากจะเสียเงินค่า bath bomb แพงๆที่แบบเอาไว้ตีฟองนะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ใช้ไปได้เลยไม่ต้องกลัวเปลืองปั๊ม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 เข้าไปรับรองว่าฟองกระจายแน่นอนแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของผิวแห้งนะครับหรือว่า ความยาวนานของฟองก็อาจจะไม่ได้ยาวนานมากนักต่อไปนะครับผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็หาได้นะครับในเซเว่นบางที่ก็มีนะครับของคามาร์ทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าโบย่านะครับหรือว่าไอ้ตัวกลมๆใหญ่ๆเนี่ยจะเขียนว่า Q10 ขวดสีส้มนะฮะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นครีมอาบน้ำที่ดีมากราคาถูกมากแล้วก็อาบเสร็จแล้วเนี่ยผิวนุ่มลื่นนะฮะมีกลิ่นหอมที่สำคัญผิวไม่แห้งด้วยนะครับแล้วก็สามารถตีฟองได้แบบนี้เลยครับส่วนตัวโบย่าตัวนี้เนี่ยก็ให้ฟองที่ค่อนข้างที่จะนานนะฮะแล้วก็ ชอบอะโดยส่วนตัวชอบมากเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นของ Bath and Body นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตีฟองสำหรับอ่างโดยเฉพาะนะครับก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยสูงขึ้นมานิดนึงแต่ว่าให้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีเลยก็คืออาบแล้วผิวไม่แห้งนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณฟองเนี่ยค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ยาวนานกว่ายี่ห้ออื่นนะครับก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อกับคุณภาพที่จะได้รับนั่นเองครับ มากันที่อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ Bath and Body นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาไปถามเขาว่าอยากได้ครีมอาบน้ำที่ตีฟองได้เนี่ยบังเอิญว่าเขาแนะนำตัวนี้มานะฮะซึ่งแฟนแซนก็บอกว่าเอ๊ะตัวนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวที่ใช้ประจำตัวที่ใช้ประจำจะเป็นตัวอันที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็ให้ปริมาณฟองที่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าความยาวนานของฟองเนี่ยก็จะไม่ได้เท่าตัวสักครู่นี้นะฮะก็ถามว่าอาบน้ำดีไหมอาบน้ำดีมากหอมแล้วก็ไม่แห้งตึงนะครับก็ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่เยี่ยมเลยนะครับราคาก็จะสูงกว่าครีมอาบน้ำทั่วไปพอสมควรนะครับแต่ว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยก็ดีเช่นกันนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ค่อนข้างที่จะดีต่อผิวนะฮะต่อไปนะครับมากันที่ผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำของ Watsons กันบ้างอันนี้เนี่ยแซนคิดเองว่ามันต้องมีฟองเยอะแน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นของ Watsons เพราะว่าฉันเคยใช้ของ Watsons แล้ว ให้ฟองที่ดีมากแล้วก็ราคาถูกมากก็เลยเลือกที่จะซื้อตัวนี้มาผลปรากฏว่าเป็นดังคาดครับก็คือให้ปริมาณฟองที่เยอะนะฮะแต่ด้วยความที่ไอ้ตัวนี้มันจะแบบว่าแพงขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ใช่ขวดละ60 บาทอะไรไก่กานะฮะก็มีความสครับได้นะครับแล้วก็สามารถขัดผิวก็ได้แล้วก็นำมาเทตีฟองก็ได้คุณภาพฟองที่ได้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็อาบน้ำแล้วผิวไม่แห้งเหมือนเจ้าตัว60 บาทด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกลิ่นหอมอาบแล้วก็ผิวก็ลื่นนุ่มดีนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับแต่ว่าการให้ฟองยาวนานไหมก็คือจะไม่เท่าตัว Bath and Body นั่นเองครับอันสุดท้ายนะครับก็คืออยากจะเปิดใจลองผลิตภัณฑ์แบบคิดว่าเอ๊ะถ้าฉันสั่งผลิตภัณฑ์ที่ตีฟองโดยเฉพาะเนี่ยมันจะให้ pigment ที่ดีกว่าหรือว่าให้ความน่าสนใจกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่รีวิวมาที่หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับก็เลยเลือกที่จะพิมพ์ใน Lazada นะครับแล้วก็แบบ ครีมอาบน้ำตีฟองแล้วก็ขึ้นตัวนี้มาเห็นขวดสวยดีนะครับขวดเหมือนแชมเปญเลยก็เลยเลือกที่จะซื้อมาลองดูนะครับหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยก็คิดว่า มันไม่ได้ดีมากเกินไปกว่าผลิตภัณฑ์ที่รีวิวมาข้างต้นนะครับแซนคิดว่าการที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับตีฟองโดยเฉพาะเนี่ยมันต้องให้ฟองที่หนาใหญ่แน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าราคาเขาอะก็ถูกเหมือนครีมอาบน้ำทั่วไปเลยนะครับก็ราคาไม่ได้แรงมากดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้พิเศษมากอย่างที่เราคาดหวังไว้นั่นเองก็ถือว่าเป็นครีมอาบน้ำที่ใช้ได้นะครับอาบแล้วผิวไม่แห้งนะครับมีกลิ่นที่หอมแล้วก็ตีฟองได้จริงนะฮะเหมาะสำหรับพกไปต่างจังหวัดเพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยกระทัดรัดมากนั่นเองครับ
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับแหมน่าเสียดายที่ไปเจอมาตอนที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะครับก็คือตัวนี้ของ Boots นะครับเป็นshower gel นะคะ bubble bath and shampoo ด้วยผมเลือกมาเป็นกลิ่น Strawberry Sundae นะกลิ่นหอมน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็ให้ปริมาณฟองที่ใหญ่ฟูพอสมควรเลยแต่ปริมาณฟองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ยาวนานขนาดนั้นนะครับรวมถึงกลิ่นด้วยแต่พูดถึงคุณภาพในการอาบน้ำเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าอาบแล้วผิวไม่แห้งตึงนั่นเองครับก็ยังไงราคาเบาๆ149 บาทก็ไปลองกันได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 6 ผลิตภัณฑ์ที่ได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับตัวแซนเองเนี่ยคิดว่าผิวของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางอันแซนใช้ดีคนอื่นอาจจะใช้ไม่ดีก็ได้ใช่ไหมครับก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองใช้ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันถูกกับผิวเราหรือเปล่าบางอย่างไม่ถูกกับผิวแซนอาจจะถูกกับผิวคุณก็ได้นะครับยังไงเพื่อนๆไปลองแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาบอกกันนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับยังไงคลิปต่อไปแซนจะรีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนสวัสดีครับ ฉากข้างหลังนะครับภูมิใจนำเสนอมากเลยเป็นฉากที่แซนเนี่ยปริ้นสติกเกอร์มาแปะเองนั่นเองครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้ว่าความทุลักทุเลในการแปะเนี่ยเป็นยังไงนะก็เวลาอาบน้ำก็จะได้มองวิวนิวยอร์กซิตี้ไปก็แบบเก๋ๆ